ค่ะ เดี๋ยวต่อไปนี่เราจะมาเข้าสู่ขั้นตอนของการย้อมผ้าแล้วเนาะ แล้วก็จะไปสร้างลวดลายของผ้าค่ะ เราก็ต้องมีการเตรียมผ้าก่อนที่จะนำไปย้อมนั่นเองไปสร้างลวดลาย หลักๆแล้วด้วยกันเนี่ยค่ะ เรามีอยู่ประมาณ สาม วิธีในการเตรียมทำความสะอาดผ้าเนาะ เพราะในผ้าเนี่ยค่ะมันจะมีพวกแป้งพวกสารเคลือบผ้าอยู่ ก็ต้องเอาพวกนี้ออกก่อน เพราะมันจะส่งผลในการย้อมทำให้สีเนี่ยด่างได้ ถ้าเราไม่ทำความสะอาดผ้าก่อน หลักๆจะมีก็คือหนึ่งก็คือนำไปต้ม สองก็คือซักด้วยพวกน้ำยาล้างจานนะคะ ที่มีลักษณะใสๆ สามก็คือแช่ในตัวของโซดาแอช หลักๆจะมีอยู่ด้วยกันสามวิธีนั่นเอง ก็เตรียมผ้าใส่ภาชนะนะคะ แล้วก็เทน้ำลงไป ค่ะ แล้วก็ทำการแช่ผ้าทิ้งเอาไว้สักประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที เพื่อให้เขาคายพวกแป้งและสารเคลือบผิวผ้าออกมานั่นเองนะคะ ค่ะ หลังจากที่เมื่อกี้เรามีการทำความสะอาดผ้ากันไปแล้วนะคะ เบื้องต้นเพื่อจะได้เตรียมผ้าสำหรับพร้อมย้อม ทีนี้เรามาดูอุปกรณ์ในการสร้างลวดลายกันนะคะ อุปกรณ์ในการสร้างลวดลายผ้าเนี่ย ลายพื้นฐานง่ายๆโดยทั่วไปสำหรับการทำมัดย้อมเนี่ยค่ะ ก็จะมีตัวหนังยาง หนังสติ๊กตัวนี้นะ ได้ทั้งวงเล็กวงใหญ่นะคะ แล้วก็ตัวหนีบ ตัวหนีบ อันนี้สามารถสร้างพวกลวดลายก้นหอยได้อย่างง่ายๆนะคะ หรือมือของเราเองก็ได้ แล้วก็ ไม้ไอติมนะคะ หลักๆจะมีอยู่ประมาณนี้สำหรับพวกลายพื้นฐานง่ายๆ สร้างลายวงกลม สร้างลายรูปทรงเลขาคณิตพวกนี้ค่ะ ก็จะใช้อุปกรณ์แค่นี้ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มสร้างลวดลายผ้าลายพื้นฐานง่ายๆกันด้วยการมัดย้อมนะคะ หนึ่งคือพวกผ้าเหล่านี้ค่ะ จะเอามาทำเป็นผ้าย้อมสีธรรมชาติเนี่ย จะต้องเป็นเส้นใยที่มาจากเส้นใยธรรมชาติก่อน เป็นคอตตอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผ้าป่านมัสลิน ผ้าฝ้ายพวกนี้ค่ะ หรือไม่ก็ถ้าหาไม่ได้จริงๆ มือใหม่อยากลองหัดย้อมเนี่ยค่ะ ก็ใช้เสื้อผ้ามือสองได้ เลือกที่มันมีคอตตอนไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มีโพลีผสมได้ไม่เกิน สามสิบ นั่นเองค่ะ ก็สามารถย้อมสีธรรมชาติได้ติดเหมือนกันค่ะ ทีนี้บางทีเราไปเลือกซื้อค่ะ มันอาจจะไม่ได้มีบอกเนาะว่ามันคอตตอนร้อยไม่ร้อยเจ็ดสิบหรือไม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ วิธี test ง่ายๆเลยค่ะ ใช้มือเราขยำผ้า พอเราขยำปุ๊บเนี่ย ถ้าเราคลายออกอ่ะ มันมีรอยยับให้เห็นอ่ะ แสดงว่าเขาเป็นเส้นใยธรรมชาติ ก็คือย้อมติดสีธรรมชาติได้ดี แต่ถ้าเป็นผ้าที่ผสมเส้นใยโพลีอะค่ะ พอเรา ขยำแบบนี้ปุ๊บอ่ะเขาจะคลายตัวโดยอัตโนมัติ เขาจะไม่ทิ้งร่องรอยของการยับเอาไว้ อันนี้คือวิธีสังเกตเส้นใยนะ ทีนี้พี่เนตจะมาสาธิตเป็นลายก้นหอยพื้นฐานเลยค่ะ ที่เราเห็นทั่วไปตามท้องตลาดที่เป็นสีเคมีที่ขายกันโดยทั่วไปค่ะ มีทั้งก้นหอยที่เริ่มจากตรงกลางหนีบเข้าไปแบบนี้แล้วก็ม้วนอย่างนี้เลยค่ะ ผ้าต้องมีความหมาดๆนะคะ ตอนสร้างลาย นี่ แล้วเราก็ ใช้มืออีกข้างหนึ่งแต่งให้มันเกิด ร่อง แล้วก็หมุน ใช้มือเกลี่ย แบบนี้ค่ะ พอออกมาหน้าตาแบบนี้ได้เป็นก้นหอยแบบนี้แล้วค่ะ เราก็ใช้ยางนะคะ ในการรัดเอาผ้าไม่ให้หลุด ไม่ต้องยกผ้าเลย ใช้ยางสอดเข้าไปค่ะ ยืดยาง อุ๊ยตายแล้วค่ะ <laughs> ยืดยางอย่างนี้ แล้วก็ สวมเข้าไปได้เลย แค่ให้มันอยู่ทรงอะค่ะ ถ้าเกิดยางเรารัดแน่นเกินไปอะเราจะได้สีขาวเยอะ แล้วก็จะได้ส่วนที่ผ้าไปสัมผัสสีที่เราย้อมอะค่อนข้างน้อย ก็จะเป็นแบบนี้ นี่คือลายก้นหอย อันนี้ลายพื้นฐานก้นหอยเนาะ ค่ะ ตอนนี้สีก็พร้อมย้อมแล้ว ลายผ้าเราก็สร้างเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำสีที่พร้อมย้อมเนี่ยค่ะ มันจะต่างกับตอนต้มสกัดสีนะ ตอนต้มสกัดสีน้ำต้องเดือด แต่ตอนต้มเพื่อย้อมเนี่ยค่ะ น้ำไม่จำเป็นต้องเดือด อยู่แค่ประมาณ แปดสิบ องศา วิธีสังเกตอะค่ะ ก็คือมันจะมีไอลอยขึ้นมาประมาณนึง อันนี้ก็คือเริ่มย้อมได้แล้ว แล้วก็ระยะเวลาในการย้อมก็สักประมาณครึ่งชั่วโมงขึ้นไปค่ะ ความร้อนจะเป็นตัวช่วยนำเม็ดสีเข้าไปสู่เส้นใยผ้าค่ะ แต่ถามว่าย้อมเย็นได้ไหม ย้อมเย็นได้ แต่อาจจะต้องทิ้งไว้ข้ามคืนค่ะ ถ้าเราเอาผ้าแห้งลงไปย้อมอะค่ะ สีมันจะไม่เดิน สีก็จะหยุดชะงัก สีมันจะไม่วิ่งตามเส้นใยผ้า ค่ะ หลังจากที่เราย้อมนะคะ มาประมาณ สี่สิบห้า นาทีนะ อันนี้เดี๋ยวเราจะเอาขึ้นจากน้ำสีนะคะ แล้วก็ไปลุ้นกันตอนขั้นตอนมอแดนนะคะ ว่าใครมอแดนกับอะไรแล้วจะได้สีไหน จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเราไม่มีเวลาที่จำกัดอะค่ะ เราอาจจะปิดแก๊สแล้วก็แช่ทิ้งไว้แบบนี้จนน้ำเย็นเลยก็ได้ค่ะ สีก็จะยิ่งซึมเข้าไปดีขึ้นค่ะ ตอนนี้เรามาสู่ขั้นตอนของการมอแดนแล้วนะคะ วันนี้จะมีให้เลือกสามตัวค่ะ เริ่มจากค่า พี เอช ที่น้อยที่สุดก็คือเริ่มจากตัวสารส้ม แล้วก็เป็นตัวปูนแดง แล้วก็น้ำสนิมค่ะ ตัวนี้ค่า พี เอช จะสูงสุด สารส้มจะให้สีเหลืองที่สว่างขึ้น ส่วนตัวปูนเนี่ยจะให้สีเหลืองที่เข้มขึ้น ส่วนตัว น้ำสนิมอะค่ะจะให้เฉดน้ำตาลเลยค่ะ เดี๋ยวเรามามอแดนกันค่ะ อันนี้นะ อันนี้เป็นลายเย็บย้อมนะคะ อันนี้ลงในสนิมค่ะ สนิมนี่ต้องระวังในเรื่องของคนที่มีแผลที่มือนะ ถ้ามีแผลที่มือเนี่ยค่ะ พยายามอย่าสัมผัสเขาโดยตรง ต้องใส่ถุงมือ เนี่ยค่ะจะกลายเป็นสีน้ำตาลเลย ทำขั้นตอนทุกอย่างให้เสร็จแล้วค่อยแกะลายนะคะ มันจะได้ ความคมชัดของลวดลาย อันนี้แช่ทิ้งไว้ประมาณ สิบห้า นาทีค่ะในขั้นตอนของการมอแดนนะ เนี่ยค่ะสีมันจะสว่าง สว่างขึ้น ส่วนตัวปูนเห็นไหมคะจะมีความ เข้มขึ้น สัดส่วนกะที่ประมาณจะไม่ถึงสิบลิตรค่ะปกติสิบลิตรเราจะใส่ปูนแดงประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ ค่ะตัวสารส้มก็เหมือนกันค่ะ ค่ะหลังจากที่เมื่อกี้นะคะเรานำผ้าที่ย้อมสีแล้วไปมอแดนกับสามตัวนะคะสารส้มปูนแดงแล้วก็ตัวน้ำสนิม ทีนี้หลังจากนั้นครบสิบห้านาทีแล้วค่ะเรานำผ้าไปล้างด้วยน้ำสะอาดประมาณ สามถึงสี่ น้ำนะคะจนน้ำเริ่มใส จะมีตัวอย่างอันนี้ก็คือตัวที่เราไปมอแดนด้วยตัวสารส้มนะคะจะได้สีโทนเหลืองแบบนี้ส่วนตัวนี้ก็คือตัวที่เรามอแดนกับตัวปูนจะได้เฉดน้ำตาลนะคะเข้มขึ้นแล้วก็ตัวนี้คือที่เรามอแดนด้วยตัวสนิมก็จะได้สีเทาเข้มเกือบดำเลย เดี๋ยวขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยค่ะเราจะเอาเขามาล็อกด้วยน้ำเกลืออีกรอบนึงหลังจากนั้นก็ซักล้างทำความสะอาดแกะลายได้เลยค่ะอันนี้เป็นน้ำเกลือที่เราละลายน้ำเอาไว้แล้วนะคะอัตราส่วนก็คือใช้วิธีกะค่ะก็คือประมาณ น้ำสิบลิตรใช้เกลือ ประมาณหนึ่งกำมือ ค่ะแล้วก็ในขั้นตอนของการล้างอะค่ะมีเทคนิคนิดนึงนะว่าเราไม่ควรให้น้ำที่ออกจากก๊อกอะค่ะผ่านตัวสีหรือตัวชิ้นงานโดยตรงเพราะมันอาจจะทำให้สีด่างได้ ควรจะเปิดน้ำเอาไว้ในภาชนะแล้วเอาถึงเอาผ้าลงไปล้างนั่นเองค่ะค่ะอันนี้ก็แช่ประมาณสิบห้านาที เป็นตัวล็อกสีขั้นตอนสุดท้ายหลังจากนี้ก็คือซักล้างทำความสะอาดได้ตามปกติเลยค่ะโอเคค่ะหลังจากที่เราล็อกสีด้วยน้ำเกลือแล้วนะคะประมาณสิบห้านาทีแกะลายแล้วก็สามารถนำไปซักล้างทำความสะอาดได้ปกติเลยลงเครื่องได้เลยลงน้ำยาปรับผ้านุ่มได้อันนี้ตัวอย่างนะคะของตัวที่มอแดนกับตัวน้ำสนิมแล้วเดี๋ยวไปลักซักล้างทำความสะอาดได้เลย ค่ะวันนี้เราก็เสร็จสิ้นกระบวนการขั้นตอนของผ้าย้อมสีธรรมชาติจากเปลือกและใบของมะม่วงเบาแล้วนะคะเราจะเห็นได้ว่าทุกส่วนของต้นมะม่วงเบาเนี่ยค่ะสามารถนำมาต่อยอดและสร้างมูลค่าเพิ่มได้โดยเฉพาะสิ่งที่มันเหลือทิ้งเราสามารถนำมาเป็นผ้าย้อมสีธรรมชาติเหล่านี้และสร้างมูลค่าเพิ่มได้ค่ะ